เอ้า นี้ก็จะเป็นทริปที่เราเตรียมมากันตั้งแต่ตอนที่เรียนอยู่ปี 4 นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรียนจบมา 1 ปีแล้วเนาะ วันนี้นะคะ เราจะเป็นคนขับรถสาวแสนสวยนะคะเพื่อนๆต้นไม้กินคนแล้วหนึ่ง ตรงนี้เป็นบ้านที่เราซื้อไว้นะคะเพื่อนๆ ไม่มีใครเบรก <laughs> เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปขับรถก่อนนะคะทุกคน สมาชิกเรานะคะ
เป็นเวอร์
เราจะไปทัวร์ที่นครปฐมค่ะ อยากจัดรายการต่อไหม
มา วันนี้นะคะเราเป็น MC รายการของ Nawalak นะคะ มาเจอกับเบนซ์นะคะ
ลูกเอาไหม
ถ้าออกแยก
Thank you
ลูกไหม
ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนมาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปองค์พระกันก่อน ไปรถคันเดียว แล้วค่อยตรงดิ่งไปเมืองกาญเนาะ คนก็เยอะหน่อยหนึ่งนะทุกคน แต่ก็ยังพอเดินได้อยู่
ไม่มี
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งานองค์พระ reunion ครบแก๊งนะคะทุกคน ฟองก็คือเจอกันตอน
ไปถึงบ้านฟอง
ไปถึงบ้านฟองค่ะ ใน creator แต่ก่อนก็คือไม่เป็นนะคะกลับกล้องใส่กล้องผิดด้านไม่กดถ่ายมั่งอะไรมั่งเรามีการพัฒนานะคะทุกคนค่ะ
เลิศเลิศเลิศ
อันนี้ creator ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะ
เออ
ไม่ค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
creator ยิ้มยิ้มตลอดเลย
จะพูดอะไรดีอ่ะ
คิดถึงพี่กล้วยอันนี้ก็พูดได้นะ
เอา คิดในใจก็พอละมั้ง
โอ้ยพูดออกมาเป็น10 รอบแล้ว
นี่นะคะ ตัวแทนความรักของเรากับแฟนเรา คือเพื่อนเรากับแฟนเพื่อน
อุ้ย มันมีผมจ้า
ก็อีกคู่หนึ่งอยู่ข้างหลังซ้อนกันอยู่เห็นไหม
นี่อีกคู่หนึ่งนะคะ
โอ้ยอีกคู่นึงค่ะอุ้ยโอ้ยจะบอกว่าสามสาวโสดก็ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะ
มีสองคน
สองสาวโสดนะคะ
โสดค่ะจีบได้
อร่อยไหมคะแฟนป้อน หมายถึงคู่นี้ค่ะ อร่อยไหมคะแฟนป้อน เพื่อนมาซื้อพัดลมนะคะ อากาศร้อนมาก
แต่ว่าเพื่อนมีอยู่3 อันแล้วนะ
เพื่อนพร้อมจะมีอีก20 อัน
ใช่
วิเราหน้าเหมือนกันเลย
เฮ้ยแต่กล้องสวย
จริงปะ
เพราะหน้าเราสวยดูสวย
เปิดรายการต่อไหมคะ
เปิดรายการเลย โชว์เสื้อ ติ่งโรเซ่นะคะ
อืม
เราเดินหาซื้อพัดแล้วแต่ว่ามันไม่มี
ใช่หรอ
ใช่ อันนี้มันเหลือแบต100%ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้2 ชั่วโมงนะ นี่นะคะ คุณจ๋ารู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้ได้มาเดินงานองค์พระ
รู้สึกมีความสุขมากค่ะ คิดถึงเพื่อนจนพูดไม่ออกเลยค่ะ
โอเค คุณเอิงว่าไงคะ
พูดอะไร
อ้าว <laughs> มาถามความรู้สึกที่ได้มางานองค์พระค่ะ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นตอนนี้เคี้ยวน้ำแข็งอยู่
อ่ะ ยังไงคะคุณปอน
ตื่นเต้นครับไม่เคยมาเลย
โอ้ไม่เคยมาเลยแต่เป็นคนนครปฐมนะ <laughs> รู้สึกยังไงบ้างคะ มางานองค์พระ
ร้อนค่ะ
โอเคร้อนค่ะ
สภาพหน้าไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วถ่ายกูใกล้จังจริง
อันนี้พร้อมสัมภาษณ์ไหมคะ ไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลย
อึ้งอยู่ อีกนิดนึงเราจุ๊บมือน้ำแล้วนะ เป็นรอยลิปสติกแล้วนะ
อุ้ยแต่กล้องมันสวยมากเลย หน้ามึงใสโคตรๆอ่ะ
อืม เราว่าเอิ้งหน้าขาวอยู่แล้วอะ
โอเค ปึ้งปื้อ โอเค ปิดกล้องได้ค่ะ
เพื่อนๆจะไปช็อปกระจุยกระจายนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ซื้ออะไรนะทุกคนแค่ของกินนิดหน่อย แล้วก็ซื้อของให้แม่เพื่อนนะ ผ่านร้านพี่โฟกัสนะคะ พี่โฟกัสแฟนฉันน่ารักจุง
อ้าวแฟนเขาก็อยู่
ใช่ ร้อนมากนะเพื่อนๆ เพื่อนสาวกำลังต่อคิวซื้อน้ำส้มอยู่นะ ไปอ่ะเพื่อนซื้อกุ้งย่างแล้วหนึ่ง จะป้ายยาเพื่อนสำเร็จหรือไม่
เหมือนคนไม่มีตังค์มายืนอยู่หน้าร้าน
ถือกล้องให้อินฟูหน่อยดิ ยังอัดอยู่ใช่ปะไม่อัดอยู่ น้ำใบบัวบกนะคะเพื่อนๆ อร่อย รสชาติที่ตามหา
ตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน
ถวายผ้าไตรเพื่อเป็นการบูชาหลวงพ่อพระด้วง
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปใน
โรจนฤทธิ์ของเราครบ
ฝูงซอมบี้อีกรอบ
110 ปี ปีนี้นะ
เราก็ได้ของมาเพียบเลยนะ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของฝาก
นะครับ บูชาได้เลยตรงนี้ นะท่านนะ
อยู่ปารีสกันนะคะเพื่อนๆตอนนี้
แฮร์รี่ดูแปลกๆนะคะทุกคนว่าไหม
ปารีสนครปฐม
แฮร์รี่สาขาพุทธค่ะ
แต่หน้ามืดอะ
เฉาก๊วยแท้นั้นนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะทุก
คุณไปกินเฉาก๊วยที่ไหน
ทำไมตา
คน
ก็แล้วแต่
ตีจัง
ให้สังเกตที่เนื้อ
ตาตีเหรอ
กำลังรอ
เฉาก๊วย
เราเป็นลูกหลานชาวจีน
เพื่อนช้อปปิ้ง
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้
ไง
เซตสุดท้าย
นั้นเนื้อจะเหนียวนุ่มนะครับ จะไม่เละหรือแข็งกระด้าง
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป
เพราะฉะนั้นเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
กาญจนบุรี กันต่อค่ะ
ตั้งแต่ที่เราซื้อมาใช่ไหมแบต 100% ตอนนี้เราเดินมาเหลือ 72
คำแรกนะครับลองกินที่เนื้อเฉาก๊วยก่อน เพราะเรากินที่น้ำหวานที่มันก็หวานเหมือนกัน
โอ้ยเหลือ 86
แต่ถ้าเรากินเนื้อเฉาก๊วยเนี่ย
โอ้ย
เรา
ไปซื้อ
ถือว่า
จะรู้เลยว่า
ได้
ประสิทธิภาพโอเคในราคา 390ที่ปากทาง
เฉาก๊วยแท้เป็นยังไงเฉาก๊วยเทียมเป็นยังไง เพราะเฉาก๊วยแท้นั้นเนื้อจะเหนียวนุ่มนะครับ
ฝั่งไหนไม่รู้นะคะฝั่ง
จะไม่เละหรือแข็งกระด้าง
ชาโอคะ
นะครับ
ขอลดได้นิดหน่อย
เพราะฉะนั้นท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ
ไม่ถึง 10%
ก็ลองแวะมาชิมกันดู
ลองไปซื้อกันได้
ว่ามันอร่อยจริงไหมอย่างที่ไปลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
เลิศค่ะ
หรือว่าไปออกที่ทีวีนะครับ ก็ลองแวะ
ทุกคนถ่ายรูปกันหน่อย ตาอยู่ไหนฟ้องอยู่ไหน